มางานวันชาวสวนพรหมคีรี ฝนตกก็ไม่กลัวครับมาช่วยกันอุดหนุนแม่ค้าหน่อยครับ ชุ่มช่ำ
ตัวต่อไปกับหมายเลข
คนเยอะดีมีฝนตก แพนด้ามินิเค้ก10 บาท ไฮโซโดนัท แอนด์เบเกอรี่ แต่ราคาแค่10 บาท ฝนตก สวนสนุกเปิดเล่นไม่ได้เลยเดี๋ยวไฟช็อต